ที่ดีเพลย์ครับ
ไหน
สตรอเบอรี่
ออกเลย
นี่ไง
มันคว่ำ
ไง
ไงลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนู จัดการ
อ๋อจ้าจ้าโอเคครับ
ซ้อมถึงกี่โมงคะ ประมาณ 4-5 ทุ่มอะ3 4 5 3 4 5
ตีหนึ่ง 3 4 5 แล้วเดี๋ยวก็เป็นตี 1ตี 2ตี
3 4 2
3
ค่ะ กลับแล้วเหรอ
เฮ้ยเราพูดถูกแล้วเหรอแม็กอย่าว่ะอย่าว่ะเขาก็เล่นกันมาอย่างนี้ทุกคนอ่ะ
ฮะ เอาอะไรคุณหมอคุณหมอไม่ยอมเหรอ
เฮ้ยเขาเล่นกันมาอย่างนี้ทุกคนอ่ะ เรียนแม็กไม่มีปลั๊ก
ฮะ
เรียนแม็กไม่มีปลั๊กเรียนแม็กไม่มีปลั๊ก
เรียนแม็กไม่มีปลั๊ก
ล้างแม็กไม่มีเปลี่ยน
ไกลไปแล้ว
อ่ะยอม ยอม
ในที่สุดแล้วก็ชนะเย้
ขอบคุณนะครับ
ไม่หนูเข้าไปพี่หนูเข้าไปโพสต์ในบ้านใหญ่แล้วแหละ
ไม่เคยเจอน้องเป็นพี่น้องกันนะครับ อ๋อ
ไปทั้งแชททั้งโพสต์ ตั้งแต่หนู เพราะไม่ค่อยมีเวลา
จ้ะ
พี่
ส่งจุ๊บบ่อยส่งจุ๊บบ่อย
อ๋อเนี่ย
พรุ่งนี้ไป
พี่หนูอ่านแล้วแหละ
พรุ่งนี้ไปกี่โมงอะแม็กพรุ่งนี้ไปเมืองทองเลยใช่ปะ
ฮะ
พรุ่งนี้
อ๋อเดี๋ยวเจอกันถ้าเกิดไปสุราษฎร์ได้ไปนะ
ไปเมืองทองแต่ไม่รู้กี่โมงน่าจะสายๆโทษครับ
พรุ่งนี้เสร็จกี่โมง พรุ่งนี้เสร็จกี่โมงเสร็จดึกปะ เสร็จกี่โมงอะพรุ่งนี้เสร็จกี่โมง จริงเหรอ
เฮ้ยน้องนมรั่ว
นมหกอะซ้อนนมหกอะ
นมแตก
แกสนม
อะไรอะเฮ้ยแม็กขำอะพี่ไม่ได้คิดอะไรนะแม็ก